วันนี้เรามาเจอ ต้นทองอุไรทุกคนดูสิ ดอกเยอะมากเลยสะออนเห็นไหม ดอกบานสะพรั่งเลยทุกคน โอ้ยมือเราสั่นมือเราสั่น พามาชมเมื่อคืนนี้ฝนตกทุกคน ดอกเขาก็จะแบบว่ามีน้ำเยอะหน่อยนะ ฝนตกพอควรนะจ๊ะ เมื่อคืนเนี้ย เราเป็นคนชอบดูดอกไม้มากเลยเราจะบอกให้ เราชอบดอกไม้มากเลย นี่เดี๋ยวแวบนิดนึง อันนี้ก็คือบ้านเราเรียก เงาะป่านะทุกคนไม่รู้บ้านคนอื่นเรียกยังไงเนาะ เห็นไหมอันนี้คือผลของมัน ยอดของมันน่ะ เอาไปจิ้มน้ำพริกได้นะทุกคนเนี่ยเด็ดจิ้มน้ำพริก เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกยอดมัน อันนี้เห็นไหม กำลังเหิมกำลังเหิมกำลังเหิม อันนี้กำลังแตกหนุ่มสาว อันนี้กำลังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่น นะ เป็นวัยรุ่น อันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ นี่ทุกคนใครเคยทานมั่ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไม่ชัด ใบบัง อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วผลของเขาแก่แล้ว นี่แบบนี้นี่เราทานแบบนี้ตอนเด็กๆอะใครเคยทานมั่งตัวเอง ผลมันอะ รสชาติเขาจะหวานหวานนะ เดี๋ยวเราเอาออกให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยทุกคนข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะ รสชาติเขาจะหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะตัวเองใครเคยกินเสาวรสมั่ง ต้นอันเนี้ย บางที่ก็เรียกว่ากระทกรกนะตัวเองรสชาติเหมือนเสาวรสเลยตัวเองถ้าใครเคยกินเสาวรสนะ รสชาติเหมือนกันเลย บางที่ก็เรียกว่ากระทกรกป่า เห็นไหมเม็ดเหมือนไหม เม็ดเหมือนเสาวรสนะเราว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็เอามาทานอยู่ เดี๋ยวเราบีบให้ดู เหมือนไหมตัวเองว่าเหมือนไหม นี่ เนาะ เม็ดเขาเหมือนสับปะรดนะ รสชาติก็เหมือนตัวเอง บางที่เขาถึงเรียกไงว่ากระทกรกป่า รสชาติจะหวานหวาน หวานหวานอมเปรี้ยว รสชาติสับปะรดเลยแหละ ตอนเด็กๆอ่ะเราชอบทานไง เราเอาลูกเขามาทาน แต่ดอกเขาสวยเนาะว่าปะ รากใบอะไรเขาอะ มีสรรพคุณเยอะนะ ตัวเองทำได้ทุกอย่างเลย เราก็ พาแวบมา เห็นไหมเห็นไหม เอ้า ถ่ายได้ไหม เข้าไปในดอกไม้แล้ว นี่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 สงสัยอาย สงสัยอาย เข้าตรงนู้นแล้วก็มาออกทางนี้ ดกมากเลยตัวเอง เราแผนกล้องให้ดูนะ เห็นไหม ดอกบานสะพรั่งเลย สวยจริงๆตัวเอง ดกมากจริงๆ เห็นไหมเห็นไหม แอบมอง แอบมองน้องผึ้ง แอบมองน้องผึ้ง ตอนเช้าเนาะ แมลงก็ออกหากินเหมือนคนเนาะทุกคน น้องผึ้งไม่ออกมา สงสัยน้องผึ้งอาย ดอกสวยมากเลย นี่ตัวใหญ่มากเลย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว แอบมอง แอบมอง จะออกมาตอนไหน ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว วันนี้ลาไปตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาชมคลิปค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย